สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew Mobile Channel ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่มีประโยชน์กับท่านผู้ชมหรือที่ท่านผู้ชมสนใจนะครับ วันนี้ก็คงจะมาในเรื่องของการเล่นเน็ตฟรี VPN นะครับ อัปเดตในการรีวิว วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการรีวิวที่รวบรวมข้อมูลในส่วนของลิงก์ใต้คลิปไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ซึ่ง RMC นั้นนะครับก็ได้มีการอัปเดตในการที่ท่านผู้ชมนั้น จะสามารถเรียนรู้เข้าใจถึงการเล่นเน็ต VPN โดยที่ ประหยัดมากที่สุดหรือว่าเสียเงินน้อยที่สุดนะครับ บางครั้งเท่ากับว่าไม่ได้เสียเงินเลยนะครับ เพราะว่า ในการเล่นเน็ต VPN นั้นถ้าหากเรียนรู้กันให้จริงนะครับ เราก็จะสามารถที่จะใช้เงินนั้นโทรออกได้ทุกบาททุกสตางค์แต่ว่าการเล่นท่องอินเทอร์เน็ตนั้นเราจะเล่นได้ฟรีนะครับ ผมคลิกเข้ามาที่ ข้อมูลใต้คลิปให้ท่านชมดูลำดับ นิดหนึ่งนะครับ ถือว่า ในการที่จะเรียนลัดเล่นเน็ตฟรี VPN ได้นั้นนะครับ ถ้าหากใครได้เข้าดูคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่า จะง่ายในการที่จะเรียนรู้ และเข้าใจนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งให้กับ หลายคนหลายท่านก่อนนะครับ ว่าในการเข้าใช้งานหรือเรียนรู้เน็ต VPN นั้นนะครับ บางท่านบอกว่าผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ คำตอบก็จะอยู่ในคลิปลิงก์แรกนี้เลยนะครับ เพราะว่า หลายคนนั้นมีข้อสงสัยและ ไม่อยากจะเข้าใช้งานนะครับ กลัว ผิดกฎหมายนะครับ เรื่องนี้มีคำตอบตรงนี้นะครับ ก็ไปดูในคลิปก็แล้วกันนะครับ ลำดับที่ถ้าหากว่า ในการเรียนรู้แล้วเข้าใจนะครับ ก็จะ ไม่ต้อง เขาเรียกว่า เล่นได้อย่างสบายใจนะครับ ว่าเพราะการเล่นเน็ต VPN นั้น ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ไปในทางที่ผิดนะครับ ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ก็ให้คำตอบไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อมีความมั่นใจเสร็จเราก็มาเรียนรู้ต่อในคลิปที่สองนะครับ ก็คือ การเรียนรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเน็ต VPN นะครับ ว่าจะใช้งานได้อย่างไร หลักการนั้นมีเป็นไปอย่างไรในคลิปที่สองนะครับ ในคลิปที่สามนั้นนะครับ การเล่นเน็ต VPN ที่ถูกที่สุดนะครับ มี การสรุปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็มีหลายค่ายหลายซิมสามารถทำได้นะครับแต่ว่า ในการที่จะใช้เงินนั้นนะครับ ไม่เท่ากันนะครับและก็โปรก็ต่างกันนะครับตรงนี้ก็คงเป็น ทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆที่อาจจะมีคลื่น เน็ตที่เป็นสะพานซิมนะครับเพื่อให้ สะพานซิมนั้นนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นเครือข่ายโยงไปสู่อุโมงค์ที่จะวิ่งไปใช้เน็ต VPN หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ฟรี จากต่างประเทศนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะก็จะมีความแตกต่างกันในการ คลิปที่สี่นั้นในการที่เราจะเลือกใช้ แอปถาวรนะครับหรือว่าแอปที่ใช้บัญชีสมัครในส่วนของไฟล์ ที่สร้างขึ้นนะครับก็ มีการเรียนรู้ที่ลึกลงไปอีกนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะมี การเล่นแอป Net VPN ใหม่นะครับโดยเฉพาะ เครดิต Real Master Cyber Man นั้นนะครับได้สร้างแอปถาวรไว้ให้ ในช่องของ Ruankaew Mobile Channel ได้ทดสอบทดลองนะครับยังใช้งานได้ทั้งสามแอปแต่ว่าแนะนำในแอปล่าสุดนะครับเห็นไหมฮะถ้าไม่ทราบตรงไหนนะครับก็เข้าไปดูในส่วนของ คลิปที่อยากดูนะครับก็มีวิธีการที่แจ้งให้กับท่านผู้ชมช่องของ Ruankaew Mobile Channel นั้นนะครับมี สาระที่ให้ท่านผู้ชมนั้นได้เลือกชมในคลิปต่างๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชัน Net VPN และเรื่องราวที่มีสาระประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับออกจากหน้าจอตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็เหมือนว่าในคลิปนี้นะครับจะไม่รีวิวนะครับแต่ว่า จะได้นำในส่วนของ การรวบรวมการเรียนรู้ Net VPN เพื่อ ให้ในคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่มีความมั่นใจที่เข้ามาดูในช่องของ Ruankaew Mobile Channel เสร็จนะครับว่าจะ ลองทดสอบทดลองหรือเรียนรู้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เราก็จะ ใช้มือถือของเรานี่แหละนะครับ เข้าเพื่อการรีวิวนั้นพิสูจน์ได้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ เข้าไปในจุดของซิมการ์ดนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปจุดนี้ซิมการ์ดเสร็จนะครับข้อมูลมือถือที่ใช้นั้นต้องเปิดนะครับผู้รีวิวเองนั้นนะครับทดสอบด้วยซิมของซิมทูนะครับ เราจะกดเข้าไปในส่วนของรูปโทรศัพท์นิดหนึ่งนะครับว่า โปรและซิมที่ใช้นั้น เป็นโปรหรือซิมอะไรนะครับ ก็รอ เอส เอ็ม เอส ตอบรับสักครู่นะครับ ในการรีวิวแต่ละครั้งนั้นนะครับ ทำไม RMC ต้องลำดับในการ ทดสอบหรือว่าการเช็ค นะครับ ในเช็คโปรหรือว่าการเช็ค ยอดเงินนั้นนะครับ ก็ จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้เข้าใจนะครับ ในการเรียนรู้นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ โปรโมชั่นที่ได้สมัครหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมานั้นนะครับ จริงๆแล้วเป็นโปรโมชั่นที่เปลี่ยน จากโปรโมชั่นเดิมนะครับ กลายเป็นออนไลน์แชมเปี้ยนซิมนะครับ โปรนี้นะครับ เป็นออนไลน์แชมเปี้ยนซิมนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆ ในการที่จะ เปลี่ยนโปรนั้นเข้าไปดูในคลิปนี้ได้นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนโปร สามสิบ บาทนะครับ เราจะได้ดู เอช ที วี ในส่วนของผ่านแอป เอช ที วี สี่ กิกะไบต์ ภายใน สามสิบ วันนะครับ ท่องอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ผ่านแอปนะครับ ได้ สามร้อย เอ็ม บี นะครับ หรือว่า สามร้อย เมกะไบต์นะครับ เล่น ใช้แอป Facebook ไลน์ Viber ฟรี สามสิบ วัน เห็นไหมฮะ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เรามีโปรไลน์โปร Facebook หรือ Viber ตรงนี้นะครับ ในส่วนของซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชา หรือว่าออนไลน์แชมเปี้ยนชิมขอโทษนะครับออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเฉยๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เข้าไปท่องอินเทอร์เน็ตได้โดยใช้แอปเน็ต วี พี เอ็น ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอปหัวจรวด Open VPN หรือ Modify จาก Open VPN และแอปต่างๆที่ตั้งค่าให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้นะครับก่อนอื่นนั้นนะครับ เมื่อเราเปิดข้อมูลมือถือเสร็จนะครับ ถึงจะมีโปรพิเศษตรงนั้นนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูที่ YouTube นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ แต่ว่าเมื่อเราในส่วนของ เน็ต วี พี เอ็น ช่วยนะครับ ก็คือเราต้องใช้แอปต่างๆ ตรงในส่วนของ ที่มีอยู่ใน Play Store ก็ได้นะครับ ผมจะคลิกเข้าไปที่ RMC ProNet เวอร์ชันอมตะเก้า Server นะครับ ก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้องนะครับ คลิกทำการเชื่อมต่อนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เราก็จะออกจากหน้าจอนะครับ แล้วก็จะคลิกเข้าไปที่ YouTube ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การใช้งานหรือว่าการท่องอินเทอร์เน็ตก็เกิดขึ้นนะครับ ก็รอให้เน็ตมาสักครู่นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เน็ตจะช้าจะเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การบริหารในส่วนของ พื้นที่ใน มือถือของท่านผู้ชมและ สภาพ ต่างๆที่ท่านผู้ชมอาศัยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นเน็ต วี พี เอ็น นั้น อยู่ที่ในช่วงของสะพานซิมนั้นดีหรือไม่นะครับ เห็นไหมฮะ ก็คงจะแจ้งรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้พอ สังเขปตรงนี้นะครับ เพื่อให้คลิปนี้นั้นนะครับ เป็นคลิปที่สร้าง ความเข้าใจให้กับหลายท่านหลายคนนะครับ หรือว่าจะเข้าไปในส่วนของเบราว์เซอร์ Google ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ ไปค้นคว้าหาความรู้ต่างๆได้นะครับ นี่คือ ความแตกต่าง และหาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ มาไว้ในคลิปนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับ ได้ มีการเรียนรู้ได้อย่าง ประหยัดและทั่วถึงสำหรับท่านที่มีงบน้อยนะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปที่รูปผลไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดสอบทดลองเน็ต วี พี เอ็น ว่าเกิดขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้าไป แล้วไม่มีนะครับ ก็ต้องรอสักครู่นะครับ ในการที่ในช่วงของเน็ต วี พี เอ็น ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ก็อาจจะมีในช่วงเวลาที่ การเชื่อมต่อครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมฮะ ผมก็ชอบใช้ในส่วนของ Google ดูรูปผลไม้นะครับ แต่ถ้าหากไม่มีเน็ตนะครับ เขาก็จะขึ้นมาเลยว่า ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าต่อยอดนะครับ วันนี้ Ruankaew โมบาย Channel ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ